สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ วงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร เอฟ ซี แฟนคลับน้องอ๊ะอายสกุณาพร เพื่อนๆช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มื้อนี้มาอัปเดตข่าวของทางวงหมอลำเสียงวิหคกันจักหน่อยค่ะ เป็นข่าวที่ได้ยินแล้วบ่เว้าบ่ได้ค่ะ อยากมาเว้ากับพี่กับน้องหลายค่ะ ช่วงนี้ทางวงเสียงวิหคมีแต่ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองเนาะพี่น้อง ก่อนหน้านี้บ่โดน บอสนกเพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาชี้แจงเรื่องเงินมาลัยของน้องอ๊ะอาย อันนั้นก็จบไปแล้ว ต่อมาหว่างมื้อสองมื้อน่ะก็เป็นเรื่องเงินมาลัยของน้องอ๊ะอายอีก ระหว่างยายสากับน้องอ๊ะอาย ซึ่งยายสาเพิ่นก็โมโหหลายเพิ่นก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจง แล้วก็มีความน้อยเนื้อต่ำใจ เรื่องราวของเงินเงินทองทองนี่ก็เฮ็ดให้คนวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาเนาะค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าแฟนคลับเบิ่งจั่งใดจั่งว่ายายสาเอาเงินน้อง แล้วยายสาก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อย อันนั้นก็จบไปนะคะ พอมามื้อนี้เห็นบอสนุเพิ่นไลฟ์สด โดยปกติบอสนุเพิ่นก็ไลฟ์สดอยู่ทุกมื้ออยู่แล้วนะคะ แอดก็มีโอกาสเข้าไปฟังอยู่เรื่อยๆ ถ้าจังหวะที่เฮาว่าง และบอสนุก็ได้ออกมาเว้าเรื่องเงินอีกนะคะ อันนี้เกี่ยวกับเงินมาลัยของน้องดน ซึ่งมีคนมาเว้าว่าบอสนุเอาเงินน้องดนไปใช้ มันสิเป็นไปได้จั่งใดเนาะพี่น้อง ตามที่เฮาติดตามมา ก็ได้เห็นอยู่ว่าบอสนุเพิ่นเทคแคร์ทุกอย่าง บ่ว่าสิไปไสมาไส ที่พักที่อยู่หรือว่าการอยู่การกิน เพิ่นดูแลน้องเป็นอย่างดี บ่ว่าเสื้อผ้าออกหน้าเวทีจั่งซี้ เพิ่นดูแลอย่างดีเลยนะคะ เฮาเห็นแล้วยังคิดว่า โอ้ย เพิ่นคือดูแลดีแท้ คือเทคแคร์น้องดีแท้ ซัพพอร์ตทุกอย่าง แต่ เอฟ ซี แฟนคลับ มีความคิดแบบใดจั่งเอามาเว้าแบบนั้น เอาตามจริงเนาะค่ะ บอสนุเป็นผู้ไปรับน้องมา เพิ่นเป็นผู้ดัน ผู้ชง ผู้สนับสนุนให้น้องได้มีมื้อนี้ ทั้งๆที่ในวงก็มีหลายต่อหลายคนที่เพิ่นสิเลือกมาดันมาสนับสนุนก็ได้นะคะ แต่เพิ่นก็เลือกว่าน้องดนเนี่ยเพิ่นไปรับมา อยู่ในการดูแลของเพิ่น เพิ่นก็ดูแลเป็นอย่างดี และ เอฟ ซี แฟนคลับก็มาเว้าเรื่องเงินเรื่องทองว่าเพิ่นบ่สมควรดอกค่ะ เพิ่นเป็นผู้ให้ ให้ทุกอย่าง ให้โอกาส ตามที่แอดเคยเว้าถึงเรื่องบอส นกบอสนุเพิ่นให้โอกาสคนนี่ล่ะค่ะ ถ้าบ่มีเพิ่นในมื้อนั้น น้องๆทุกคนก็บ่มีมื้อนี้แม่นบ่ค่ะพี่น้อง เพิ่นดีที่สุดแล้วนะคะ ตามที่ได้ติดตามมาตามที่ได้เห็น เรื่องเงินเรื่องทอง อันนั้นเป็นเรื่องของภายในเพิ่นสิจัดการบริหารกัน เพิ่นรู้ว่าเพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใด โตศิลปินเองก็ต้องรู้ว่าตัวเองต้องอยู่จั่งใดวางตัวแบบใดนะคะ เงินทองของบาดใจอันนั้นก็แม่น พอมาอยู่ในจุดนี้ ถ้ามีงานออกก็สิมีเงินเข้าทุกมื้อ บ่น้อยก็หลายบ่หลายก็น้อยจั่งซี้เนาะค่ะ เราก็ต้องคิดในมื้อแรกที่เราก้าวเข้ามานะคะ น้องๆบ่ได้หมายถึงแต่น้องโดนนะคะ ทุกคนเลย เราต้องนึกถึงมื้อเราก้าวเข้ามาในมื้อแรกว่าเรามาแบบใด เรามีหยังแหน่มาจั่งซี้เนาะค่ะ ณ มื้อนี้โอกาสที่เพิ่นหยิบยื่นให้ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ในเมื่อเรามีโอกาสตรงนั้น แล้วเราอย่าไปไขว้เขวกับคำเว้าหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆที่ยั่วยุ ศิลปินทุกคนต้องหนักแน่นนะคะ แล้วเพิ่นผู้สนับสนุน เพิ่นทุ่มเทขนาดใด กว่าสิมีมื้อนี้ให้เราได้นะคะ เว้าไปหลายก็เป็นตาเหลือโตนเนาะค่ะ บางทีโตน้องๆเองบ่ว่าสิเป็นน้องอ๊ะอายหรือน้องโดนจั่งซี้ก็อาจสิบ่ได้คิดหยัง แต่ เอฟ ซี แฟนคลับเขามาก้าวก่ายเรื่องของเพิ่นมากจนเกินไปก็มีเนาะค่ะ ก็อย่าเอาความหวังดีมาเป็นอิหยังที่เว้าให้มีการกินแหนงแคลงใจหรือว่าเป็นการเสี้ยมนะคะ ให้เพิ่นอยู่นำกันด้วยความสุข ทำงานอย่างสนุก มีความสุขกับงานตรงนั้นจั่งซี้เนาะค่ะ เรื่องเงินเรื่องทองก็อย่าเอามาเว้าให้มันเป็นประเด็นเป็นปัญหา เพิ่นรู้ค่ะว่าเพิ่นต้องเฮ็ดกันแบบใด จั่งใด จั่งหัวหน้าวงจั่งซี้เพิ่นก็ดูแลลูกน้อง เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็อยากให้ได้ดับได้ดี สมที่เพิ่นปั้น เพิ่นผลักดัน เพิ่นอยากให้ปัง อยากให้ดัง ดังแล้วก็เป็นผลดีต่อวงนำ เป็นผลดีต่อตัวศิลปินนำนะคะ เพราะฉะนั้นศิลปินที่เพิ่นเอามาผลักมาดันทุกคนก็ต้องรู้บุญคุณเพิ่นนำนะคะ เพิ่นให้โอกาสเราแล้ว เราก็ต้องรักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดี แล้วก็ทำตัวให้ดี อย่าลืมวันเวลาที่ผ่านมา น้องๆศิลปินหลายคนคิดได้คือกันนะคะ แต่ เอฟ ซี แฟนคลับบางครั้งก็ไปเกินคำว่า เอฟ ซี ที่ฮัก ที่สิติดตามการแสดงหรือผลงานด้านหน้าเวทีของศิลปินที่ฮัก บอสนุเพิ่นสูนค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าถ้ามีมาลัยออนไลน์มาหรือหยังมา เพิ่นสิบ่จับบ่บาย เพิ่นสิบ่ยุ่งบ่เกี่ยวแล้ว อันนี้เว้าด้วยความโมโห ความน้อยเนื้อต่ำใจ ในความหวังดีของเพิ่นกลายเป็นคนมองในแง่ลบจั่งซี้เนาะค่ะ เป็นน่าเห็นใจสำหรับผู้บริหารหัวหน้าวงนะคะ ที่เจอเรื่องดราม่าแบบนี้ เดี๋ยวดราม่าอันนั้น เดี๋ยวดราม่าอันนี้ อยู่บ่จบบ่สิ้น คลิปนี้ก็ขอมาเว้าแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ฟังบอสนุเว้าแล้วก็รู้สึกเห็นใจ อยากมาแชร์ต่อจั่งซี้เนาะค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ